ตอนนี้ผมอยู่กับเรียกว่าในร้อยตำรวจหนุ่ม2คน ซึ่งเรียกว่าปีนี้ถือว่าเขามาช่วยลูกอีสานของเรานะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมไม่เคยสัมภาษณ์คู่กัน2คนนะครับ ครับแนะนำตัวนะครับ
ครับผมว่าที่ร้อยตำรวจตรีณัฐพัฒน์สุขชื่นครับชื่อเล่นยิมครับ
ผมว่าที่ร้อยตำรวจตรีณัฐ พุฒนุ้ยครับชื่อเล่นชื่อสุงครับ
นะครับ ก็2คนนี้เป็นเรียกว่าเป็นตำรวจ2คนที่อยู่ในทีมของเรานะครับ การมาอยู่ลูกอีสานของเราณเวลานี้ลูกอีสานเราเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ สู้กันครับ
ก็คิดว่า เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นทุกเรื่องครับทั้งระบบการจัดการแล้วก็นักเตะแล้วก็ฟอร์มการเล่นนะครับ ก็ น้องๆทุกคนช่วยกันเล่น แล้วก็ทีมงานทุกคนช่วยกันทำครับ
ครับน้องยิมนะครับผม
คือผมคิดว่าทีมเราเป็นทีมสปิริตครับ ต่างชาติมีแค่คนเดียวอย่างนครนายกนี่เขามีหลายคน เพราะฉะนั้น ที่เราผลงานได้ทุกวันนี้เพราะว่าสปิริตในทีมครับช่วยกันเล่นช่วยกันวิ่งครับ
ครับแล้วก็ปกติด้วยที่เมื่อก่อนเคยเล่นกันที่ในร้อยนะครับ อันนี้คือมาเจอที่ในร้อยหรือว่าเคยเล่นในกันมาก่อนที่อื่นมาก่อนครับผม
ก็ตั้งแต่เตรียมทหารนะครับ
เป็นทหารเลยนะครับ แล้วก็ได้มาวันนี้ได้มาอยู่ลูกอีสานของเราครับ วันนี้ที่มาอยู่ลูกอีสานของเรานะครับ แล้วก็ทุกนัดที่เหลือนี่เป็นเรียกว่างานยากของเราทุกนัดเลยครับ ทั้งสองคนมีเรียกว่า เตรียมตัวยังไงครับ ที่จะ สู้กัน5นัดที่เหลือยังไงครับ
ก็สำหรับผมมองไปทีละนัดครับ ถ้านัดหน้านัดนี้จบได้3แต้มตามเป้านัดหน้า ก็เอาให้ได้ 3แต้มนัดอื่นยังไม่ต้องสนใจครับเอาทีละนัด
ดูไหมลูก ครับผมก็ทำให้โอ้ถือว่าดีแล้วสู้ครับผม
สำหรับผมก็พยายามเตรียมพร้อมตัวเองตลอดเวลานะครับ แล้วก็ ช่วยแล้วก็ช่วยกระตุ้นน้องให้ในทีมให้มีความพร้อมอยู่ตลอดครับ
ครับสิ่งหนึ่งที่วันนี้ที่ใส่เข้ามาพูดเพราะว่าสิ่งหนึ่งอยากให้น้องๆคนที่ชมคลิปชุดนี้นะครับ ได้เห็นครับว่านี่คือเป็นเรียกว่านักเตะคนหนึ่งที่ทำหน้าที่นักเตะไม่พอยังเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งแล้วก็ครับเรียนแล้วตำรวจด้วยแบ่งเวลาไงครับในการที่เรียนหนังสือด้วยกับเล่นกีฬาไปด้วยครับ
ก็ มันก็ใช้เวลาคนละส่วนกันนะครับก็อยากจะเล่นฟุตบอลด้วยก็เลยก็ต้องก็ทำครับเพราะว่ามันชอบอะครับ
ต้องทำ แล้วส่งครับผม
ก็หากจะทำให้ดีทั้งสองอย่างก็ต้องพยายามให้ที่สุดครับ เพราะว่าเวลาเรามี 24 ชั่วโมงเท่ากันครับ ก็ต้องแบ่งเวลาให้ดี
สุดแล้วก็สำคัญครับพรุ่งนี้เป็นวันแม่ครับ ก็อยากให้นะครับได้อวยพร บอกแม่ผ่านสื่อนะครับ อยากพูดอะไรกับคุณแม่ครับ
ก็วันแม่ก็คือมัน ผมว่าเราควรจะไหว้แม่ทุกๆวันเลยครับ
ทุกวันครับผม
ครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องวันแม่วันเดียว ก็คืออยากให้ทุกๆคนน้องๆทุกคนที่ดูอะไรเงี้ยครับคิดถึงแม่ตลอดเวลา
แล้วส่งครับผม
ก็อยากให้เก็บแม่ไว้ในใจทุกทุกวินาทีนะครับ ก็เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะอยู่กับเขานานไปถึงขนาดไหนนะครับ
ก็นี่เป็น2ในตำรวจที่วันนี้นะครับ นอกเหนือจากรับราชการรับใช้ชาติแล้วก็ยังนะครับเป็นนักกีฬาที่ดีนะครับ วันนี้อยู่ในทีมลุยสานของเราครับติดตามผลงานของนะครับนั่นหมวดยิมก็ดีหมวดซุงก็ดีครับในทุกนัดของลุยสานที่เหลือนะครับเป็นกำลังใจให้สองคนนะครับวันนี้สวัสดีมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โอเคขอบคุณครับ